เออ เออวันนี้ที่กินอาหารนะพี่
อืม
ห้องศิลาดลน่ะ
อืม
อาหารอร่อยเนาะ
อืมอร่อยมาก
โคตรจะชอบคือแบบมันไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าอาหารไทยเขาไม่ค่อยทำ fine dining ที่แบบ
อืม
เสิร์ฟเป็นคอร์สแบบ presentation ดีๆเท่าไหร่
อืม
คือมันมีนะแต่ว่า อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่แบบกินอาหารไทยแบบ fine dining แบบเป็นคอร์สแบบมี presentation
อืม
อร่อยดี
อร่อยอร่อยชอบ เอ้ยดู <laughs> มีคนทำไหมเนี่ย ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ fan art เร็วมากเลยอันนี้คือชุดเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
fan art ฮะ fan art เออพี่เอาสายชาร์จมาปะ
ถ่ายช้าอยู่ในห้องมา
เดี๋ยวค่อยแล้วกัน <laughs> แบตจะหมดเออ
อยู่กับพี่ไม่ต้องใช้ก็ได้สายชาร์จอะพี่คนร้อนแรง
โอ้โอ้โอ้ไหนไหนขอช็อตไฟ
เสียบเข้ามาเสียบ <laughs> ไอ้บาสกับไอ้ดุลยังไม่มา
เออ
ไลน์ไปถามยังมาเมื่อไหร่
ลองไลน์ดู
เดี๋ยวเล่นเกมเดี๋ยวทีมงานเขาเตรียมเกมไว้ให้เล่น
อืม
แต่โอ้โหวันนี้สนุกมาก วันนี้แบบ feel ดีมากเลย
feel ดี feel ดี
อืม เริ่ม
สองทวิต
เอาจริง <laughs> เอาจริงนะ
เออ
จะหลับแล้ว
ใช่ นี่ไง เปิดไลฟ์ไว้ดูคอมเมนต์หน่อย
ไหนเขาทิ้งไอ้นี่ไหม
นะ
เขาถามดุนบาสไปไหนแน่เลยใช่ไหม
เออ
ดุนบาส อาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ เขาไปแบบไม่มีกล้อง ใช่ไหมมีกล้องตามไปปะ ไม่มีหรอก
ไม่มี
กล้องอยู่นี่หมดนี่ไง หนึ่งสองอ้าวไปมีตัวเดียวว่ะแสดงว่ามีอีกตัวตามไปบาสอยู่ปะ ท่านผู้ชมนี่คือห้องของเรา สวยงามสด
อ่ะดูดิจริงๆนี้ห้องผมนะพี่
นี่ไง
เนี่ยดู
insert ได้ปะ insert ได้ปะ
<laughs>
คุณเกิดทองทวี
เออนี่ห้องผมเนี่ย welcome คุณเกิดทองทวี
เออ มีจริงๆอันเนี้ย
เพราะฉะนั้นน่ะคนที่นามสกุลเกิดทองทวีเท่านั้นแหละถึงจะใช้ได้
อ่ะงั้นผมเปลี่ยนนามสกุล
อ่าโอเคเขาพิมพ์แล้วนะถ้างั้นนะ
อุ้ยไม่เอาพ่อด่า
<laughs>
<laughs> ลูกชายคนโตอะไรมาเปลี่ยนนามสกุลบ้าบอไม่ได้ดิต้องสืบสาน
เหรอเหรอ
ต้องสืบสานนามสกุลต่อไป
เฮ้ยแต่ผมก็ลูกชายคนเดียวนะพี่
เอ้ามันก็สมควรแล้วคุณจะไปเปลี่ยนนามสกุลทำไมแล้วแบบเป็นผู้ชายเราห้ามเปลี่ยนนามสกุล
เอาละ อ๋อก็ถามไง
ยุคสมัยนี้เขาไม่มีใครเขาเปลี่ยนนามสกุลกันแล้ว
อะไร
หรือเปล่าวะ
ก็มีอยู่เอ้ย
เฮ้ยมาแล้ววะ
ไปพี่ไปเปิด
เดี๋ยวนี้ใช้พี่เลยเหรอ
<laughs>
ฮัลโหล ใครครับ ใครครับ ใครครับ
บอกรหัสลับก่อนให้บอกรหัสลับก่อน
บอกรหัสลับก่อนบอกรหัสลับก่อน
โมชิโมชิ
โมชิโมชิ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ได้